โซชาเผยใจมีเกลือเป็นหนอนในยุคของเขา โอเลกุนาโซชาได้เปิดเผยนะครับว่าในยุคที่เขาคุมทีมแมนยูไนเต็ดช่วง สาม ปีก่อนที่จะโดนปลดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานั้น มีผู้เล่นประมาณ หนึ่งถึงสอง คนที่จะนำความลับในห้องแต่งตัวไปเปิดเผย ผมกับเหล่าสตาฟโค้ชเรามีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกันดี แต่จะมีผู้เล่น หนึ่งถึงสอง คนที่มักจะนำข้อมูลในห้องแต่งตัวนั้นออกไปเผยแพร่ เนื่องจากพวกเขาไม่มีความสุข ในฐานะของผู้จัดการทีมคุณจะต้องเตรียมทีมไว้ลงเล่นทุกวันพุธและวันเสาร์ และคุณจะต้องมี สิบสี่ ผู้เล่นที่พร้อมลงสนามเสมอ สุดท้ายมีผู้เล่นบางคนที่ไม่ได้รับโอกาสในการลงสนาม และเขามีความรู้สึกขุ่นเคืองใจ เนื่องจากตอนนั้นเรามีขนาดทีมที่ใหญ่มาก และนี่ก็คือคำสัมภาษณ์ของโอเลกุน่าโซชาตลอดเวลา สาม ปีที่เขาคุมทีมแมนยูไนเต็ด มีผู้เล่น หนึ่งถึงสอง คนไม่พอใจเขาที่ไม่รับโอกาสในการลงสนาม แฟนช่องคิดว่าเป็นใครครับ ร่วมแสดงความเห็นได้ในคลิปนี้ครับ